บางคนก็น้ำเสียงแบบ ค่อนข้างจะว่าห่วง แบบ มีเวลาคุยกับคนอื่นแท้แบบกับข้อยคือบ่คุยจั่งซี้แหม
<laughs> อัน
แต่บางคนก็
ทางสาวน้ำฝนนี่หาแบบอยากได้คนที่มาอยู่นำเนาะ อ่ะ
แม่น
ถามว่าเพิ่นมาอยู่นำนี่ต้องเฮ็ดหยังน้องล่ะ สิพากันเฮ็ดหยังอะ
ก็เฮ็ดแบบคือเฮ็ดปัจจุบันนี่แหละครอบครัวน่ะที่จริง
สิ
มันก็อยู่ที่เราดุหมั่นเดะเราหมั่นเฮ็ดหมั่นหามันก็ได้เงินน่ะ
สมมุติว่าเพิ่นมาอยู่นำเฮาเลยหาแบบคือน้องหาปลูกผักปลูกหญ้าเฮ็ดถอกเฮ็ดถ่านซี้นะ และสิบ่เป็นการแบบว่าพาน้องลำบากและก็น้องนี่สิบ่ผิดเถียงกับเพิ่นบ่แบบ
พาลำบาก
คือหาเงินได้น้อยแท้คือบ่หั่งบ่มีคือหมู่จั่งซี้นะ
เอื้อยก่อนสิว่าเขาเจ้าพาหนูลำบากย้านหนูน่ะพาเพิ่นลำบากเนาะ
สิบ่ สบายดีสบายดีเด้อ FC เบิดสุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของ สาวบุนเปี่ยง สาวลาวคือเก่าเนาะทุกคนมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปียงในคลิปนี้ก็ มา เถียงไร่เถียงนาเนาะทุกคนของสาว น้ำฝนเนาะหรือว่าน้องลินลินอะไรทุกคนเลยตอนนี้ก็มาฮอด นาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนก็เลยมานั่งเปิดคลิปอยู่ สิว่าไหน <laughs> อยู่ในกอไผ่ <laughs> โดย ซึ่งว่ามามื้อนี้ก็คือมาอัปเดตเรื่องราวหรือว่ามาในต่างหน้า FC หลายๆท่านเนาะที่ว่าเพิ่นก็คือมีคำถามหรือว่ามีแบบ <coughs> หาข้อของคาใจหลายๆข้อเนาะหลักๆสามเปียงนี่ก็คือสิมาถามทางน้องเพิ่นเนาะน้องน้ำฝนเพิ่น ถามแบบว่า จากปากเพิ่นเลยเนาะทุกคนเรื่องที่ว่าทางน้องเพิ่นนี่ ถ้าว่าแต่งงานในอนาคตนี่ทางน้องเพิ่นจะบ่ไปอยู่นำฝ่ายชายอาลีบ่หรือว่าแนวใดถ้าว่าเพิ่นบ่ไปอยู่นำฝ่ายชายอาลีเนาะ แล้วบัดนี้ที่นี่ก็คือถ้าว่าผัวเนาะผัวในอนาคตหรือว่าสามีในอนาคตนั่นแหละอันเดียวกันเนาะทุกคนมาอยู่นำบัดนี้มาอยู่นำน้องเพิ่นแล้วทางน้องนี่สิให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง <coughs> ถ้าว่าเพิ่นเคยแบบว่าดำรงชีวิตอยู่พุ่นเนาะ คือเพิ่นเคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่น เพิ่นอาจจะได้เงินเป็นก้อนเป็นกำแต่ถ้าว่ามาเฮ็ดอยู่พี้เพิ่นอาจจะ ได้เงินเล็กๆน้อยๆตามที่ว่าน้องเพิ่นเคยได้หั้นแหละเนาะน้องเพิ่นจะแบบว่าพอใจอยู่บ่แบบสิบ่ร้ายสิบ่เถียงกันบ่สิบ่ผิดกันบ่ถ้าว่าได้เงินน้อยบ่ได้เงินหลายถ้าว่าพา <coughs> ในชีวิตว่าซั่นซะเนาะในชีวิตทั้งชีวิต พาเฮ็ดแต่ไร่แต่สวนเฮ็ดแต่เตาปลูกแต่ต้นอิหยังปลูกแต่หมากไม้หมากตอกหมากแตงหมากหยังซี้นะทางน้องสิพอใจแท้บ่หั้นนะทุกคนก็โอเคเป็นแนวใดก็มีแต่ว่าไปฟังคำตอบจากปากของน้องน้ำฝนกันเลยเนาะ โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้สาวเปียงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยเดี๋ยวเข้าไปโอ้ไปลมนำเพิ่นเลยเนาะทุกคนเนาะ
โดยสบายดีเลย
<laughs> โดยสวัสดีน้องน้ำฝนเนาะอีกรอบนึง
โดย โดย
<laughs> เพื่อสิหาบอนนั่งได้กะ โดนเติบเนาะ
แม่น
10 ปลายนาที <laughs>
หามุมเนาะ
ตั้งแต่ผม อิหยังวะ ทำอิฐก็ไปว่าสิไปนั่งอยู่ห่มมัน ต้นอิหยังก็
ต้นลำไยเหรอ
ต้นลำไยแต่ว่าไกลขึ้นนอนบ่
โดยแม่น
<laughs> แต่ที่นี่ก็คือย่านไห้เนาะ
โดย
ก็เลยพากันปบลงมาอยู่ บังห้วยบังฮองคือเก่าเนาะ
<laughs>
<laughs> ค่ะชื่อว่าใน FC เพิ่นว่าให้เปลี่ยนมุมแน่ว่ะเนาะเปลี่ยนแบบว่า
อ๋อ
สถานที่แน่เบื้องหลังมันแบบว่าคือกันนะคือเก่าประมาณนี้
มื้อหน้านี่ขึ้นต้นไม้คนละต้นเด้อเอื้อยห้องคุยกัน
<laughs> โอ้ย <laughs> เอานั่นเลยบ่
อ้าวเปลี่ยนมุมเนาะ
<laughs> ถ้าได้ไม้คือสิดีเนาะ
แม่น
ถ้าว่าอยู่คนละต้นไม้นี่อย่างน้อยก็ได้ยินเสียงสัตว์เจียวได้เลย
โดย
เห็นว่าเขาเล่นต้นไม้เนาะ <laughs> เอาโมเมนต์เลยเนาะทุกคน
<laughs>
นั่นเป็นลิงแล้วเนาะ <laughs> เป็นอะไรน้องละกินข้าวกินน้ำแล้วแหละ
ยังเลยหาก็นึ่งข้าวแล้วก็ช่วยข้าวพวมตะกี้
ป้าข้าวเช้าหรือจังไดหนึ่งข้าวช่วยเขา
ข้าวแลงข้าวแลง
โอ้ ข้าวแรง
โดยแม่น
คือแต่ละมื้อนี่กินข้าวจักคาบ
อ่า
ได้กินอยู่บ่
<laughs> ถ้ามื้อใดแบบเวียกค่อนข้างหลายก็สองถ้าแบบบ่มีเวียกเลยนอนซะเมื่อยจั่งซี้ก็สามเนาะ
<laughs>
ก็สามเป็นปกติแหละ <laughs>
ยันทอดได้ว่ากินแบบบ่ตรงเวลาบ่
แม่น
อ๋อสามคาบแต่แบบกินบ่ตรงเวลาบางทีก็อาจจะกินสวยข้าวเช้า
แม่นข้าวเช้าประมาณ10 โมง11 โมง
อื
ข้าวเที่ยงก็บ่าย
ม
2บ่าย 3ซี้
ป้า
ข้าวแลงก็ประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่ม
เอื้อยป้าซื่อๆได้เลย
<laughs> ปา <laughs> เลย
คือกัน <laughs> ป้าซื่อๆเลยเนาะทุกคนแต่ว่าคือกันนั่นแหละทั้งเอื้อยแล้วก็แบบทีมงานก็กินข้าวประมาณนั้น
เลย อืม
<coughs> กินข้าวบ่ค่อยตรงเวลาแล้วก็บ่ค่อยได้กินเม็
หึ
ดข้าวนี่
อ๋อ <laughs> เม็ดเด้อเนาะ
<laughs> กิน
สงสัยเลย
กินแต่เส้น <laughs> อืม
อ๋ออุ๊ยเด็กเส้นตัวนี้
ได้เส้นแล้วเนาะมีแต่เส้นเฝอเส้นก๋วยเตี๋ยว
เออ
<laughs> อ่ะเป็นได้ช่วงนี้ซะเศร้าแล้วบ่แบบว่าเป็นไข้เป็นหนาวเศร้าคักแล้วบ่
กะ ยังปวดหัวเล็กน้อยเนาะแต่ก็ไปได้
อืม
<laughs>
แต่ว่ามื้อนี้ก็คือแบบสดใสขึ้นเนาะ
โดย
แต่งหน้าแต่งตาอันนี้แบบเป็นตาแพงเนาะทุกคนเลย
ลอง
<laughs> ลองบ่
ว่าใกล้งานบุญแล้วเด้ก็เลยต้องลอง จะไปสภาพหน้าสดไว้นั่นก็อายเขาเนาะ
เออ มื้อนั้นเอื้อยมาเจ้าหน้าสดบ่
มื้อนั้น ก็ค่อนข้างที่จะสดเพราะว่า
มื้อ อ๋อ
บ่ค่อยได้แต่งปานใด ก็อารมณ์ก็คือว่า
อืม
สิว่าแนวใด
เมื่อยบ่มีอารมณ์
แม่น
<laughs> อันนี้ก็คือแบบขอแต่งกันจักหน่อยเนาะ
บ่จักหน่อยแล้วเบิ่งเจ้าของแต่ง
เออ <laughs>
มีหยังก็โพะๆใส่
บ่ได้
จักออกมาเป็นแนวใดล่ะเอื้อย
งามแบบบางๆเบาๆเนาะทุกคน
อืม
แบบมันบ่เวอร์เกินไปเด้
อ๋อโดย
อืม วันนี้ก็สิแต่งตัวแบบว่าแบบ สิว่าไง
คือผู้หญิงอยู่บ่
เออผู้หญิงเลยมื้อนี้หาแล้วผู้หญิงสไตล์แบบ
อย่ามาหัวล้าน
<laughs> บ่ได้หัวล้านเนาะส่ำนี้มันแค่ คิ้วอยู่ต่ำ <laughs> พอดีงามเนาะทุกคนเลย
โดย
<laughs> เป็นได้ช่วงนี้เรื่องหัวใจ
คือเก่าหั้นล่ะ
ฮ่า ฮะ
คือเก่า
เอาละ <laughs> บ่ว่าน้องละ
อีหลีคือเก่า
อ๋อ เป็นจังไดเนี่ยบ่มีคนแบบถือใจเลยบ่บ่มีคนแบบมันตรงสเปคเลยบ่
ก็ อู้ สิว่าแนวใดดีอะ ผู้คุยแบบรู้สึกว่าถึงชะตามันก็มีอยู่แต่แบบ บ่รู้ว่าเขาเข้ามาแบบใดเนาะ อาจจะ ทำดีต่อหน้าก็ได้
อืม
ก็ยังต้องเบิ่งไปก่อนระมัดระวังอยู่
เนี่ย อ๋อ ตอนนี้นะคือยังโสดอยู่บ่
ยังโสดคือเก่า
ยังโสดคือเก่า
โดย
แล้วก็เปิดใจไว้คือเก่าบ่
แม่นเปิดใจไว้คือเก่า
<laughs> แต่บ่มีเวลาลง
นั่นแหละปัญหาหลักๆเลยเนาะเดี๋ยวนี้
<laughs> อันนั้นแหละเนาะไผกับแบบโอ้คิดหนักอยู่เนาะทางหนุ่มๆเฮาก็แบบ น้องเพิ่นนี่เปิดใจอยู่แต่ว่าทางน้องบ่ค่อยมีเวลาลม
โดยแม่น
เฮ็ดจั่งใดเด้จั่งสิได้เป็นแฟนเพิ่นสะบัดนี่เนาะ
<laughs>
<laughs>
ก็คุยได้แต่ว่าคุยแบบบ่หลายหั้นนะเวลาว่างก็บ่หลายคือว่าแหละ
อืม แสดงว่าต้องแบบดนแน่นี่เนาะ
<laughs>
แม่นบ่
ก็โดนอยู่
เพราะว่ามันแบบบ่ได้ กระชับความสัมพันธ์เลยเนาะ
โดย
อืมหรือว่าคนที่แบบ คนที่เฮาคุยแบบพิเศษว่าซั่นซะพิเศษกว่าหมู่นี่เฮาอาจจะรู้สึกเองแม่นบ่ น้องรู้หรือว่าพิเศษนี่
ส่วนหลายก็มีแต่อ้าย
อ๋อ
<laughs> เข้ามาในฐานะอ้ายรักหรือว่าพ่อ จะได้คุยแบบว่าค่อนข้างจะเกือบคุมื้อเลยเนาะ
ปาตะ
เพราะว่าส่วนหลายเพิ่นให้คำปรึกษาทางด้านการเฮ็ด YouTube เดะ
อ้ายฮัก
โดยแม่น
อ้ายฮักน้องบ่หรือจั่งใด
จักเด้อ <laughs> บ่รู้แหละนี่รู้แต่ว่าเป็นอ้ายรักแต่ว่าตัวน้องนี่คือสิบ่ได้รักเพิ่นดอกเบิ่งนี่
อ้ายฮักน้องน้องฮักอ้ายบ่ อ๋อ
รักก็รักแบบอ้ายแหละเพราะว่าเข้ามาในฐานะอ้ายรักเดะหากแต่ก็บ่แน่เดะสักมื้ออาจจะ
อืม อืม
รักอ้ายรักเจ้าของก็ได้
เอ้ย <laughs> ขนาดนั้นบ่
เอาแบบคุยกันไปเรื่อยๆเนาะ
คุยทุกมื้อ <laughs> โดย อืม
ก็ว่าไปซั่นล่ะ
เพิ่นให้หยังก็คำปรึกษาเราบ่
โดยแม่นให้คำปรึกษา
เออ
บางครั้งก็ แบบสอนวิธีการตัดคลิปจั่งซี้แหม
โดย คือมื้อเช้านี้ก็ได้โพสต์อิหยังว่าคลิปเพิ่นตั้งแต่ถ่ายตั้งแต่มื้อนั้นเนาะตั้งแต่มากับมื้อ
โดย
กับทีมงานพุ่นแหละเนาะมื้อเพิ่นบ่สำบาย
โดย
<laughs> เอาลงแล้วก็ FC เพิ่นก็ว่าโอ้ยคลิปเก่าแล้ววะ
<laughs> เออ
<laughs> ว่า โดยว่าคลิปเก่าแต่ว่าทางสาวเปียงยังบ่เคยเอาลงว่ะ
<laughs>
<laughs> วันนี้ก็เลยมาอัปเดตแบบว่าอ่ะปัจจุบันเลยเนาะให้เพิ่นเบิ่ง
โดย
ก็คือยังโสดแล้วก็เปิดใจคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ
โดยแม่นๆ
มีแต่ว่าลองทักเข้ามาเบิ่งคันเพิ่นสิตอบเนาะ
<laughs>
<laughs>
เอื้อยก็ตอบเลยมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ไปไสเดะถ้าคือมื้อวานก็แล้ว <laughs> ค่ำพู้นแหละเพื่อสิได้ตอบ
อืม อื ม คนที่แบบว่าสิกระชับความสัมพันธ์ไว หรือว่า ช่วงให้แบบว่ามันหลายขึ้นนี่ต้องแบบใดต้องหมั่นโทรมาบ่ แบบว่าต้องแบบว่าโทรเห็นหน้าบ่ มันจั่งสิพัฒนา
ก็ สิโทรเลยถ้าบ่กล้ามันก็เป็นไปบ่ได้เดะเอื้อยเออบางเทื่อแบบหนูก็บ่ว่างเดะเห็นอยู่ว่าโทรมาแต่มือบ่ว่างเดะซะ <laughs> บางเทื่อก็เปิดเพลงไว้จั่งซี้แหม
อ๋อ อื ม อืม <laughs> อืม ย้านว่าเวลาที่เพิ่นโทรมาแหละ สิว่าจั่งใดก็ เออเพิ่นแชตมาเนาะมันผัดบ่ได้ยินเสียงซี้นะ
โดยแม่นโทรศัพท์เสียงค่อยอยู่แล้วปกติเนาะ
อ่า ถ้าว่าเราเวลาเราเว้ากันหรือว่าคุยกันแบบปากต่อปากจั่งซี้เนาะได้ยินเสียงกันเด้
โดย
ผ่านโทรศัพท์ก็อาจสิรู้สึกว่าเออคนนี้แบบโอเคหรือว่าบ่โอเคหั้นนะ
แม่นน้ำเสียงเด้เนาะน้ำเสียงการคุย
เออ เออๆแต่ว่าถ้าเราแชตนี่มันคือแบบคนทั่วไป
โดยแม่น
มันคือแบบ ซาเอื้อยได้แบบมันคือคนทั่วไปนี่แหละมันคือกันเบิดเลยหั้นนะ
โดย
เลยแบบว่าแยกบ่ได้ว่าคนนี้เป็นแบบใดคนนี้เป็นแบบใด
ก็แม่นเด้เอื้อยแบบ
อืม
ช่วงหนึ่งช่วงที่แบบ ว่างๆช่วงแบบบ่ได้นอนน่ะนะ <laughs> ช่วงตอบแชตน่ะเนาะ
โอ้
ก็คือ
อันดำๆนะเมาะตาดำ
แม่น <laughs> ยังดำอยู่บ่เอื้อย
<laughs> บ่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วเนาะ <laughs> เออ
อ๋อ ก็คือช่วงนั้นก็คือรับสายเนาะบางคนก็น้ำเสียงแบบ ค่อนข้างจะว่าห่วง แบบ
อืม
มีเวลาคุยกับคนอื่นแท้แบบกับข้อยคือบ่คุยจั่งซี้แหม แต่บางคนก็อ๋อบ่ว่างก็บ่เป็นหยังว่างค่อยคุยก็ได้จั่งซี้เออการโอ้ลมมันก็อ๋อผู้ใดแบบเว้าแบบเหมือนอยากให้หนูคุยแต่กับเขาเจ้าหนูก็อาจจะตัดไปเลยบางคนเนาะ
<laughs> อืม อืม
ก็เหมือนเป็นการคุกคามเราอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือว่าล่ะ
อืม บ่มักแม่นบ่
ก็แม่น
อืม
ຖ້າສົມມຸດວ່າມີໃຜບາງຄົນໂທຫາເອື້ອຍນີ້ແບບ ເປັນຫຍັງໄປໃສ ບໍ່ຮັບສາຍ ໂທໄປບໍ່ຮັບ ຈັ່ງຊີ້ ເອື້ອຍຊິຮູ້ສຶກແນວໃດລະ? ໂอ๊ย ຍັງໄມ່ເນາະ.
<laughs> รู้สึกว่าเจ้าจี้เกินไปเนาะแล้วก็อาจจะรำคาญหั่นแหละเนาะทุกคน เพราะว่ายังบ่ทันแบบเป็นหยังกันเนาะ
แม่น
ถ้าว่ามีฐานะแล้วนี่ก็อาจจะเรื่องหนึ่ง
โดย
เออ แต่ว่าอันนี้หาน้องยังบ่ได้ให้ฐานะเพิ่นบ่
<laughs> ยัง
อืม
ก็อยู่ในช่วงทักทายกันนั่นแหละ
แต่ว่าเพิ่นก็คือแบบว่าห่วงก่อนเนาะ
โดย
ก็บ่ติเนาะทุกคนแบบผู้จบผู้งามไผก็อยากห่วง
โธ่ แม่นโถ่บัดนี้
<laughs> อืม <coughs> หากอันทางสาวน้ำฝนนี่หาแบบอยากได้คนที่มาอยู่นำเนาะอ่ะ
แม่น
ถามว่าเพิ่นมาอยู่นำนี่ต้องเฮ็ดหยังน้องล่ะสิพากันเฮ็ดหยังอะ
ก็เฮ็ดแบบคือเฮ็ดปัจจุบันนี่แหละ ครอบครัวน่ะ ที่จริง
สิ
มันก็อยู่ที่เราดุหมั่นเดะ เราหมั่นเฮ็ดหมั่นหา
อืม
มันก็ได้เงินน่ะ
อืม
บ่หลายแต่ก็พอได้ใช้
สิแบบ
พอบ่ตายเนาะ
สิแบบ
<laughs> เอ
<laughs> อ้าวบ่ย้านว่าแบบสมมุติว่าเพิ่นมาอยู่นำเฮาเลยหาแบบคือน้องหาปลูกผักปลูกหญ้าเฮ็ดถอกเฮ็ดทานซี้นะ
อ
เลยสิบ่เป็นการแบบว่าพาน้องลำบากแล้วก็น้องนี่สิบ่ผิดเถียงกับเพิ่นบ่แบบ
พาลำบาก
คือหาเงินได้น้อยแท้คือบ่หั่งบ่มีคือหมู่จั่งซี้นะ
เอื้อยก่อนสิเว้าว่าเขาเจ้าพาหนูลำบาก
สิบ่
ย้านหนูน่ะพาเพิ่นลำบากเนาะ <laughs> เออ
<laughs>
ก็คือว่าแหละฐานะทางครอบครัวหนูก็บ่แม่นว่าผู้ร่ำรวยเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้
อืม
บ่หาก็บ่กินจั่งซี้
อืม
ก็ย้านพาเพิ่นมาลำบากหลายกว่า
โอ
<laughs> ตามความคิด้เนาะ
คิดแนวนั้นอะหลีบ่
เอ้า อีหลีเด้อเอื้อย
ย้านว่าแบบอย่าแบบว่าอย่าเว้าเอาใจเดะเว้าความจริงเนาะ
โดย
เว้าความจริงคือแบบว่าถ้าว่าเพิ่นมาอยู่นำเลยสมมุติว่าเพิ่นหาคือน้องหานี่เนาะอาจจะได้เงินแบบบ่หลาย
โดย โดย
หั้นนะอาจจะได้เงินแบบว่าช้าเนาะ
โดย
เพราะว่ามันต้องรอผลผลิตเด้
แม่นๆๆ
แต่ว่าสิอยู่นำกันได้บ่สิฮักสิแพงกันอยู่บ่ถ้าเพิ่นบ่มีเงินให้หลายนี่นะ
มัน ก็คือเว้าหั้นแหละ เงินมันก็มาจากความดุหมั่น หมั่นหาก็หมั่นได้ เออก็นับ
อืม
ถ้ามาแล้วนอนอยู่บ่เฮ็ดหยังก็สิได้หยังล่ะ
แม่น
อืม
มันต้องแบบหาแต่พวกนี้เลยเนาะ
แม่น
เพิ่นนี่อาจจะยังเฮ็ดหยังบ่เป็น
ๆ โดย
แรกๆนี่น้องต้องได้เป็นคนพาเพิ่นเฮ็ดเนาะ
โดย
เอออาจจะสอนแบบว่าสิแหละปลูกผักปลูกหญ้าอาจจะได้เงินบ่หลายแต่พอใจแม่นบ่
แม่น มันก็คือความสุขอีกอย่างหนึ่งของเราเนาะ
อ๋อย้านว่าแบบเพิ่นมาอยู่นำแล้วเพิ่นหาเงินบ่ได้เป็นก้อนเป็นกำหาเงินได้บ่หลายส่ำธุรกิจของเพิ่นหั้นนะ
อืม
แต่ย้านแบบผิดย้านผิดย้านเถียงกันเนาะ
ย้านแต่เพิ่นแหละคิดแนวนั้น
อ๋อ
เอาแบบโอ๊ยมาอยู่นำก็บ่มีแนวให้เฮ็ดบ่มีเงินใช้จั่งซี้
อื มอืม
แต่ทางตัวน้องคือบ่ได้คิดหลายเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะว่า
อืม
หาส่ำที่หาได้เนาะ ก็คือว่าแหละบ้านเรา
อืม
ก็เคยอยู่แบบใดก็อยู่แบบนั้น
อืม
บ่แม่นว่าได้คนมาดูแลปุ๊บเฮ้ยอยากได้เงินจั่งซั้นซี้โอ๊ย
โอ้
มันก็บ่แม่น
เอออันนั้นสำหรับน้องน้ำฝนเนาะเพิ่นคิดแนวนี้เลยทุกคนเลยเพิ่นบ่ได้ซีเรียสปานใดเกี่ยวกับแบบว่าเงินคำแต่ถ้าขี้คร้านทางน้องเพิ่นก็บ่เอาหั้นนะ
โดย บ่แม่นแค่หนูเดะ
ความหมาย ฮะ
แม่คือกัน <laughs>
เนาะ ความหมายก็คือถึงว่าสิหาได้หน่อยแต่ก็ขอให้หาแม่นบ่
แม่นๆ
อืม ย่านว่าแบบทางน้องนี่บ่คิดแบบว่าอยากออกจากบ้านบ่ อยากออกจากบ้านแล้วก็ไปพัฒนาตนเอง เข้าในเมืองอะอย่างเช่นแบบไปไทยนี่เนาะไปอยู่นำสามีไปอยู่นำแบบผัวเฮาอะไรเนาะ ไปเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นว่าเออพัฒนาแนวใดแหละนำเอามาพัฒนาในบ้านในเมืองเฮาสิเพิ่นว่านะ
อันนี้ก็อยากไปเบิ่งอยู่แต่ก็
บ่อยากไปเบิ่งบ่
ต้องถามพ่อกับแม่ก่อนว่าอยู่ได้บ่
อืม
ก็ต้องถามความคิดเห็นของเพิ่นอีก
อืม คันเฮาสิไปโลดก็บ่ได้บ่เนาะ
โอ้ <laughs> อยู่ๆไปเลยมันก็บ่แม่นตั่วล่ะเนาะก็ต้องได้ถามหน้าถามหลังก่อน
อืม อืมอืม นั่นแหละเนาะเคมีมัน บ่ตรงกัน แต่คันสิเว้าแล้วสาวโสดที่เปิดใจมันมีหลายแบบเนาะบางคนเพิ่นก็อยากให้มาอยู่นำบางคนเพิ่นนี่ก็สะดวกไปอยู่นำเนาะ
อ๋อโดย
อ่ะ ถ้าว่าเฮาแบบเว้าไปอธิบายไปแล้ว ทางเพิ่นก็ว่าข่อยก็มีพ่อแม่คือกันซี้นะ ข่อยก็บ่ไปแล้ว <laughs> เมื่อยเอื้อยก็งงเอื้อยก็เออจ้า
<laughs> ก็แล้วแต่เนาะ
เนาะเออ
ก็หาใหม่
ทางซะอย่างสั้นเลยเฮาจังหาคนที่ว่าให้เพิ่นรับเฮาในข้อนี้ได้เนาะ
โดย
บ่ได้หมายความว่าต้องรับ น้องเพิ่นนี้ได้ทุกอย่าง
โดยแม่นๆ
แต่ว่าข้อนี้มันข้อหลักเนาะ
โดย
อืมคือทางน้องนี่พอใจแล้วแม่นบ่ที่จะอยู่แบบธรรมชาติ
แม่น
อืม
ก็เกิดมาแบบนี้ก็อยู่แบบนี้แหละ มีความสุขดีเนาะ
<laughs> มีความสุขบ่
โดยแม่น
อืม
ถ้าสมมุติว่าเข้าไปใช้ชีวิตในเมืองมันก็ มันสิวุ่นวายเดะเอาจริงตามความคิดเจ้าของเนาะ
อืม ต้องดิ้นรนแม่นบ่
แม่น อิหยังก็อยากมีอิหยังก็อยากได้คือเขาเจ้าเนาะ
อืม อีกอย่างนี่ไปอยู่แบบในเมืองนี่ อีหยังก็ต้องได้ซื้อเบิดแม่นบ่
นับแต่น้ำดื่ม
เออ
ตามที่เคยไป เฮ็ดงานบางบ่อนแต่ก่อนเนาะ
กระปูกระแป้งจั่งซี้ก็ได้ซื้อเบิดแล้วเนาะ
โอ้ย <laughs> จักสิไปหาไสมีแต่ก้อนอิฐ <laughs>
คันสิปลูกอิหยังเนี่ยปลูก มักโม่มักแตงนี่มีอยู่เพราะเนาะเดินเหินให้ปลูก
ถ้าบ่แม่นชนบทก็คือสิยากอยู่หนูว่า
คือว่าแล้วเนาะ <coughs> ถ้าว่าอยู่ในเมืองอะไรนี่ก็ต้องดิ้นรนเลยเนาะ
โดย
ต้องหาเงินได้ถ้าบ่หานี่ก็อาจจะอยู่บ่ได้เนาะ
โดยแม่น
ถ้าว่าเราอยู่ในนี่ เฮามีการ
แมงไหม้
<laughs> มันมาตอมคนงามนะ
แม่นบ่ได้บัดนี้
<laughs> แม่งมีเนาะทุกคน เฮาก็คันอยู่แนวนี้นี่อาจจะ ถึงจะอาหารจะแบบว่าบ่แซ่บคือเพิ่นเนาะ
โดยแม่น
แต่เฮาก็แม่นพอใจแล้วแม่นบ่
โดยแม่น
ถ้าว่าสิเอาเพิ่นมาอยู่นำนี่ก็เพิ่นก็ถามมานะเพิ่นของคาใจเนาะ คันว่าข่อยไปอยู่นำเจ้าข่อยสิเฮ็ดเวียกหยังอะนะแล้วว่าน้องนี่สิโอเคอยู่บ่ถ้าว่าบ่ได้เงินเป็นก้อนเป็นกำแล้ว นะแบบว่าดูแลน้องได้แต่ส่ำนั้นพาน้องเฮ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ได้อยู่แต่สิให้เป็นแบบว่าขี่รถใหญ่ขี่รถหรูคือหมู่นี่บ่ได้คันมานะ
อืม
ก็เลยถามว่าทางน้องนี่สิพอใจอยู่บ่ถ้าเป็นแบบนั้นถามว่าได้สามี
ก็บ่ได้ว่าหยังเลยเอื้อย
ฮะ
ก็ขอแค่เฮ็ดสิ่งที่แบบแม่นหนูเฮ็ดแต่ละมื้อได้ก็โอเคแล้วแหละ
อืม
<laughs>
<laughs>
แต่ต้องมั่นใจว่าเฮ็ดได้เดะ
เนาะ เออ เฮ็ดนั่นบ่มีหยังหลายเนาะ
โดย
มีแต่เท่านี้แหละเนาะอืม หรือว่าแต่ละมื้อนี่น้องหลาเฮ็ดหยังแหน่แบบ ต้องเฮ็ดหลายอย่างบ่ซะ นอกจากปลูกอันบักสาลีปลูกหมากโมอะ
แล้วแต่สถานการณ์
อืม
แบบมื้อใดสมมุติว่าต้องไปทางอื่นก็ ไปเฮ็ดอย่างอื่นจั่งซี้ไปเอาฟืนมาไว้เข้าเตาบ่จั่งซี้
อืม อืม
ถ้าเพิ่นให้เฝ้าสวนก็เฝ้า ว่างๆก็หาอยู่รถไถลิ้น
<laughs> ขี่รถใหญ่แม่นบ่
เออรถใหญ่หนูเนาะ
<laughs> รถใหญ่อันหยังก็รถใหญ่สารน้ำฝนเนาะ <laughs> อืมอืมอืมประมาณนั้นแหละเนาะ
แม่น
<coughs> แต่ว่าทั้งพ่อทั้งแม่นี่ หลักๆนี่คนฮักนี่เฮาเลือกเองเนาะ
โดยแม่น
อย่างเช่นคือเพิ่นเว้าแหละถ้าว่าเพิ่นฮักแล้วไผห้ามก็แม่นบ่ฟังเพิ่นว่า
แม่นคือกันกับตัดผมนี่แหละ
เออ <laughs> ถ้าว่าเพิ่นบ่ฮัก พ่อแม่ฮักนี่ก็คือเก่าแม่นบ่
แม่นเอานำบ่ได้ไผอยากได้คือเอาเอง
อืม <laughs> เออ แล้วบัดนี้ทางออกเฮ็ดแนวใดอะ ถามแบบว่าสั้นๆเลยเนาะทางออกนี่สิเฮ็ดแนวใด จั่งสิได้แบบว่า
ทางออกแบบ
จั่งสิได้คุยกันแล้วก็จั่งสิได้พัฒนาแบบ จากคนคุยกลายเป็นคนรู้ใจจากคนรู้ใจกลายเป็นแฟนอะ
อื นี่ก็ยังบอกบ่ได้เลยแหละ เพราะว่าแม่นก็แม่นอยู่ว่าหลายคนทักเข้ามา แต่ตามที่แบบได้ตอบไปก็คือ มีบ่กี่คนที่แบบ ค่อนข้างที่เคมีจะตรงกัน
อืม
หลายๆคนที่เข้ามาคือส่วนหลายก็บางคนก็ สิว่าแนวใด มาเล่าเรื่องทางด้านการเงินการงานเจ้าของให้หนูฟัง คือประเด็นคือหนูบ่ได้อยากรู้ไง <laughs> มาบอกอีหยังไว้ว่า ถ้าเอาตามจริงก็คือ ถ้าอยากให้รู้จักก็คือต้องค่อยๆคุยกันไป ค่อยบอกทีละเรื่อง บ่แม่นว่า เออ ข้อยมีเงินเก็บเท่านี้เด้อ ข้อยมีรถกี่คัน ข้อยมีที่ดินจั่งซั้นจั่งซี้ ทักมายังบ่รู้ฮอดชื่อ บ่บอกฮอดชื่อ อายุก็บ่รู้บอกฐานะมาเลย
อืม
หนูก็แบบ ฮะ
อืม
<laughs> เนาะ บาง
<laughs> น้องไม่ได้อยากฮู้แม่นบ่
แม่น ก็อยากรู้แต่มันต้องใช้เวลาค่อยๆเรียนรู้กันืไปเดะ
โอ้ อ ม
บ่แม่นว่ามาแล้วแบบ โอ้ย แนะนำฐานะเจ้าของว่าเจ้าของรวยเลย โอ้ย
<coughs> ความหมาย ความหมายนี่ก็คือแบบว่าอยากค่อยๆถามกันเนาะ
โดยแม่น
เปลี่ยนกันถามเปลี่ยนกันตอบแบบสิบ่
โดยแม่นแม่น
อืมแต่ว่าเข้ามาแล้วเพิ่นอาจจะแบบ present ตัวเองเนาะ present ตัวเองซะทุกคนเลย
<laughs>
แนะนำตัวเองว่าเป็นหันเป็นนี่มีหน้าที่นั่นนี่แบบซี่แต่ว่าถ้า
โดย
มันก็บ่ฮู้ว่าสิพัฒนาแนวใดแม่นบ่
แม่น คือแบบเข้ามาปึ๊บ
อืม
ชื่อยังบ่บอกเดะ
อืมอืม
อ้ายมีเงินเก็บเท่านั้นเท่านี้ มีรถเท่านั้นจักคันจักคัน มีที่ดิน มีบ้านของเจ้าของนั่นนี่
อืม
อายุบ่อนหั้นบ่อนนี้ก็แบบ เอ้า ยังบ่รู้ฮอดชื่อ ยังบ่ได้ถามหยังเลย มาแบบนี้ก็ไปต่อบ่เป็นเดะเอาจริง อะ
มันก็สิตีความหมายไปว่าแบบ คล้ายๆว่าเฮาแบบหาแต่คนรวยเนาะเพิ่นจัง present ตัวเองแบบนี้เนาะ
<laughs> แม่น อาจจะ หนูก็ว่า
อืม บางทีนี่เพิ่นก็อาจจะคิดว่าเออเฮาแบบมักคนรวยก็เลยเว้าว่าเจ้าของรวยบางทีน้องสนใจประมาณนี้
โดย เอาจริง เว้าแบบนี้มาหนูตัดเลย
<laughs> โอ้
ส่วนใหญ่หนูจะตัดเลย
อืมอืมอืม บ่มักคนที่แบบว่าเว้าไปแบบโอ้อวดบ่
แม่นแม่นแม่น
อืม
หนูก็บ่รู้ดอกว่าเพิ่นมีแท้หรือว่ามีบ่แท้ แต่ว่ามาเว้าแบบนี้มันก็เหมือนแบบ สิว่าแนวใดอะ
อืม
หน้าเงิน หนูหน้าเงินขนาดนั้นเลยบ่
อืม
<laughs> เนาะ ก็คือแบบเอาทรัพย์สินมาอ้างก่อนเจ้าของเนาะ
อืม อืมอืม
ที่จริงค่ะสิเข้ามาคุยก็คือต้องเอาเจ้าของเป็นหลักเดะ บ่แม่นทรัพย์สิน
อืมแม่นเลยเนาะ
โดย
เราอยากรู้ว่าคนก่อนเนาะ ถ้าว่ามีเงินมีคำหลายนี่ก็ สิว่าในเคมีบ่ตรงกันนี่ก็แม่นบ่เอาบ่
โดยแม่น คือมัน
<laughs>
ไปต่อบ่ได้เดะ เอ้อ สิว่าแนวใดล่ะ อยู่กันไปมันก็ผิดกันซื่อซื่อแบบนี้
โดย อืมอืมอืม มีแต่ว่า โอ้เนาะยากเด้เนาะทุกคนเอ้ย <laughs> ทางน้องเพิ่นบ่ค่อยแบบมีเวลา เดี๋ยวนี้แฮ่งเฮ็ด YouTube อีกเนาะ
โดยแม่น
โอ้ยว่ะ สิได้แบบว่าสิได้เป็นแฟนน้องเพิ่นอยู่บ่เพิ่น
มันก็มีโอกาสอยู่นั่นแหละเนาะ
อืม
ก็ยังมีโอกาสคือเก่าแต่ว่า <laughs> การถ่ายคลิปอิหยังก็ส่วนหลายบ่ได้เอาโทรศัพท์เจ้าของไปเดะ
อืม
ก็ถ่ายแต่ละเทื่อก็ใช้ของหลาน แล้วค่อยส่งต่อแล้วก็มาตัดต่างหากอีก
ว่าโตหลายขั้นตอนปานนั้นบ่
เอ้าเฮ็ดแนวใดซะ
มันบ่แจ้งบ่หรือจั่งใด
กล้องหลังบ่แม่นว่าบ่แจ้งมันใช้งานบ่ได้เพราะว่าตอนนั้น มันแบบอยู่ดีๆมันดับไปหนูก็งงว่าเอ้าเป็นหยังก็เลย
อืม
แกะ แล้วก็
แกะ แกะกล้องนะ
ไม่แกะอัน กรอบมันน่ะแหมเออนั่นแหละแล้วทีนี้อะ
โอ้ อาๆ
ด้วยความที่แขวแหลม <laughs> จะถือกล้องพอดีเออ
เออ
<laughs>
<laughs> ขนาดนั้นเลยบ่น้องละ
โดยแม่น
อืม
แต่ตอนนี้ก็กำลังหาของขายรวบรวมเงินไว้ซื้ออยู่ <laughs>
อืมอืมอืม หากทางน้องนี่หาบ่ได้แบบ สิว่านี่ค่อนข้างว่าซีเรียสเนาะเกี่ยวกับการแบบรับเงินรับคำแม่นบ่
แม่น
ทางน้องนี่ถ้าแบบ คือสิบ่รับของไผเลยเบิ่งนี่เนาะ
ไม่ค่ะแบบให้แบบด้วยความเอ็นดูสงสารแบบอยากให้
อืม
แบบ
อืมอืม
ช่วยเหลือทางด้านครอบครัวซี้ก็อาจจะรับได้เพราะว่าเป็นสินน้ำใจของเพิ่นเนาะถ้าให้แบบคนรักเลยแบบเอาไป
อืม โดย
สิให้แนวใดก็สิให้โว้ยจักให้เฮ็ดหยัง <laughs>
<laughs> เอาบ่เอาบ่น้องล่ะ
เอ้า
ย้านบ่
ก็บ่แม่นว่าย้านเนาะก็แม่ก็เคยสอนไว้ว่าถ้าสิเอาว่า ของไผจักคนนี่เนาะของยื่นให้เราต้องถามก่อนว่าให้เฮ็ดหยังเหตุผลหยังจั่งซี้แหม
อืม โอ
เออ้ แล้วแบบถ้าต้องการสิ่งตอบแทนก็คือต้องเว้าตรงๆเลยบ่แม่นว่ามานำหลังแล้วค่อยเว้าจั่งซี้แหม ว่าถ้าต้องการสิ่งตอบแทนคือว่าแหละครอบครัวหนูก็บ่แม่นครอบครัวร่ำรวยเนาะบ่มีหยังตอบแทนนอกจากหมากแตงหน่วยหนึ่งกับหมากโมหั้นล่ะ
อืม
<laughs>
<laughs> คือเอาเงินสมมุติว่าเอาเงินเพิ่นมาแล้วย้านแบบย้านเพิ่นแบบหวังในตัวเราเนาะแบบซี้บ่
แม่นๆๆโดย
เอ บางคนปัดเราบ่ได้มักจังซี้นะก็เลยบ่กล้าเอาเงินเพิ่น
โดยแม่น
ถ้าคนใดที่เราคิดว่ามักแล้วนี่ก็ค่อยแบบช่วยเหลือกันเนาะ
โดยแม่น
อ๋อถ้าว่าให้ด้วยความแบบเอ็นดูสงสารแบบ หาช่วยเหลือมาทางครอบครัวนี่ก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่า
โดยแม่นก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจเพิ่นเนาะเราก็สิปฏิเสธไปมันก็
อื ม อืมอืม
สิว่าแนวใดล่ะ
<laughs>
<laughs> ก็น้ำใจคือว่าแหละ
โดยโดย
ต้องรับไว้
คันเว้าแล้วก็มีแต่ว่าตามนั้นหั้นแหละเนาะ
โดย
โอ้ยคันสิเว้าแล้วถ้าว่าเป็นคู่กันละลีก็คือสิ บ่ว่าแค้วกันดอกเนาะทุกคนอดใจรอ
<laughs> แม่นโดนปานใดก็คันคู่กันนั่นแหละ
<laughs> อืม ปัจจุบันยังบ่มีไผมาเล่นนำเลยแม่นบ่
ยังยัง
FC นี่ได้
ยังจ้ะ
อืมที่ว่าสิมาหารุ่นนั้นนี่ค่ะ
สมอย
บ่อยากมาเบิ่งบ่เนาะ หมากโมงหมากแตงก็ใหญ่เลย
เออเขาเจ้าอาจสิแบบว่าเบิ่งในช่อง YouTube หนูเนาะแบบ
อืม
ปกติบ่แต่งหน้าเด้แบบหน้าสดไปเลยเป็นแบบใดถ่ายไปเลย
แม่นบ่
<laughs> เลยแม่น
<laughs> ตื่นนอนมาเฮ็ดเลยบ่
บางมื้อก็ตื่นมาแล้วก็เทื่อหน้าล้างตาหยังปกติคือแบบเครื่องสำอางบ่แตะ ก็เฮ็ดอย่างอื่นฮอดเวลาถ่ายคือจับกล้องมาถ่ายเลยจังซี้แหม
เออ เออ อืมอืม <laughs> แต่ว่ามีคนแบบเข้ามาเบิ่งหลายอยู่แล้วว่า
อืม
ค่อนข้างว่าตอบรับดีอยู่เนาะ
แม่นก็เกินคาดหลายเอื้อยแบบโอ้บ่ได้คิดว่าสิปานนี้หั้นนะเออในใจคือว่าโอ้แล้ว10กว่าคนมาเบิ่งก็โอ้ยดีใจแล้วหั้นนะแต่นี่โอ้
โอเคบ่ เออ <laughs> อืม
แบบ
<laughs>
เข้าไปเบิ่งแต่เทื่อนี่อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แบบโอ้ตื้นตันใจหลายแล้วยิ้มตลอด
อืม
อ่านให้พ่อให้แม่ฟังพร้อม
<laughs> โอ้
แม่นแบบบางเทื่อกินข้าวก็อ่านคอมเมนต์ไปก็เฮ้ยคอมเมนต์นี่นะแบบ เอ้าแม่เพิ่นให้กำลังใจเราเพิ่นแบบเห็นพ่อดีดพิณซี้ก็เอ้าพ่อเพิ่นขอเพลงนั้นเพลงนี้จั่งซี้แหม
เออ ทางพ่อเพิ่นก็ให้ความร่วมมือเนาะ
แม่นพ่อก็มักม่วนอยู่แล้วไง
อืม
ก็เป็นงานแบบช่วยๆกันเฮ็ดไปจั่งซี้
<laughs> โดย มีแต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆหั้นแหละเนาะ
โดย
อืม จักมื้อก็คือสิผ่านเนาะ <laughs> เพราะว่านี่ก็หากันเริ่มเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็โอ้โอเคเนาะโอเคหลายเด้
แม่น
อืม อาจจะย้อนว่าเพิ่นแบบน่าฮักนี่แหละเนาะหลายคนก็อยากเข้ามาชมความน่าฮักของเพิ่น
แบบว่ามาจาก
แล้วก็บางทีก็อาจจะแบบออกไปในดื้อๆเนาะ <laughs> ทางแบบดื้อๆอะนะก็เลยแบบโอ้เป็นตาฮักเป็นตัวของเพิ่นเองอะนะทุกคน
<laughs> เออแม่น
<laughs> ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้คือเฮาก็ ต่างหน้า FC ถามไทยให้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
เรื่องที่ว่าโอ้ที่ทำมาหากินหยังก็คือเคลียร์ไปทุกอย่างเนาะ
โดย
ทางน้องเพิ่นก็บ่ได้โฟกัสหรือว่า สิว่าจั่งใดเรื่องเงินอย่างเดียวเนาะ
โดย
มีแต่ว่าฝากทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ระหว่างเราสองคนเนาะทุกคน
โดย
มีหยังก็สิมาอัปเดตในคลิปหน้าพู้นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีน้องหล่า
โดยสบายดี